สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง SPORTS DAY นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคย ก็หลังจากที่เมื่อวานในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งนักวอลเลย์บอลสาวไทยก็ได้ลงทำการแข่งขันในนัดแรกนะคะ เจอกับอินโดนีเซีย ผลปรากฏว่าเกมนี้สาวไทยก็เอาชนะอินโดนีเซียไปแบบสบายๆ สามต่อศูนย์ เซต โดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้า สิบหก และ ยี่สิบห้า สิบหก โดยในเกมนี้สาวๆก็ทำได้ดีกันทุกคนนะคะ แม้ว่าจะยังมีความผิดพลาดกันอยู่บ้าง อาจจะเป็นนัดแรกด้วย หลายๆ อย่างยังต้องปรับจูนกันอีกเยอะ ผู้เล่นบางคนอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุออน และเพียวอัชราพร ก็เพิ่งจะบินไปสมทบกับทีมได้แค่ หนึ่งถึงสอง วัน โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในมาตรฐานนะคะ แต่หลังจากที่การแข่งขันจบลง สื่อดังของเวียดนามก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่า ไทย สาม อินโดนีเซีย ศูนย์ ชัยชนะที่นุ่มนวลของทีมชาติไทยที่เจอกับอินโดนีเซีย บางทีก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก เรายังเห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างทั้งสองทีม เมื่อไทยสลับใช้ผู้เล่นอายุน้อย แต่ทีมยังเหนือกว่าโดยสิ้นเชิง ส่วนอินโดนีเซียเองก็ทำผิดพลาดหลายครั้ง จึงไม่มีโอกาสในการทำคะแนนมากนัก ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ได้แพร่ออกไปนะคะ ทางแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามเองก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ซึ่งพวกเขาจะว่าอย่างไรบ้างนั้น เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวว่าฉันมองว่าการเซตบอลของโสรยายังไม่ราบรื่นเหมือนกับพรพันธ์ ฉันหวังว่าเวียดนามจะสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่า ถ้าเล่นแบบนี้ก็แพ้หลามอวนแน่ ซึ่งหลามอวนที่ว่ามานี้ก็คือมือเซตเบอร์สิบเก้าของเวียดนามนะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ พิมพิชยาเล่นเหมือนกับอยู่ในดินแดนที่ไร้ผู้คน ส่วนชัชชุออนก็เหมือนกับกำลังวอร์มอัพร่างกายอยู่ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าพรพันธ์ยังคงเซตบอลหลอกได้ดีกว่า ดังนั้นการที่ทีมไทยไม่มีพรพันธ์จึงทำให้ทีมไทยอ่อนแอลงเล็กน้อย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า ดูแล้วทีมไทยใช้พลังงานไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ท่านต่อมาค่ะ ทีมชาติไทยแค่เล่นเอามัน ใช้ผู้เล่นสำรองในสนาม แต่อินโดนีเซียก็ยังพ่ายแพ้ไป ทีมไทยนี่แข็งแกร่งเกินไป โอกาสของเวียดนามจะยังมีอยู่ไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะนี่ขนาดอัชราพรกับทัดดาวยังไม่ลงสนามนะ ทีมไทยยังทุบอินโดนีเซียขนาดนี้ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะ ดูไทยแข่งแล้ว ฉันคิดว่าเวียดนามจะยังคงได้เหรียญเงิน และนี่ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งของไทย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า การที่ไม่มีพรพันธ์ คุณภาพของไทยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในปีนี้ไทยยังไม่นำขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดมา ผู้เล่นไทยหลายๆคน ฝึกซ้อมอยู่ที่ไทย เพื่อเตรียมตัวสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกที่กำลังจะมาถึง และในซีเกมครั้งนี้ ไทยยังนำเด็กจำนวนมากมาเป็นหลัก ปีนี้เวียดนามอาจจะได้เปลี่ยนสีของเหรียญก็เป็นได้ ต่อมาค่ะ ปีนี้เวียดนามจะคว้าเหรียญทอง โดยการเอาชนะไทย สามต่อสอง เซต แต่จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่าได้จากไทยมาหนึ่งเซตก็ดีแล้วแต่ในความคิดเห็นนี้นะคะก็ได้มีคนมาตอบกลับไปว่าเวียดนามจะสามารถเอาชนะไทย สามต่อศูนย์ เซตเพราะล่าสุดชิงแชมป์สโมสรเอเชียที่เวียดนามเรายังปล่อยให้ไทยได้ไปตั้งสองเซตแต่ถ้าในซีเกมเวียดนามจะบุกหนักไทยจะแพ้ สามต่อศูนย์ เซตแต่ในความคิดเห็นนี้ก็มีคนมาโต้แย้งไปนะคะว่าเพิ่งดูวอลเลย์บอลมาหรอวอลเลย์บอลหญิงไทยดังระดับโลกไทยคว้าเหรียญทองระดับเอเชียสองสมัยพวกเขาไปแข่งขันในระดับโลกเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วการแข่งขันสโมสรเอเชียครั้งล่าสุดคือสโมสรเอเชียไม่ใช่ทีมชาติจากที่รักจีนญี่ปุ่นไทยส่งสโมสรมาเล่นไม่ใช่ทีมชาติคุณคิดว่าระดับเวียดนามสามารถเอาชนะทีมชาติจีนญี่ปุ่นไทยได้หรือไม่ประเทศมีประชากรหนึ่งร้อยล้านคนแต่หาสโมสรเล่นไม่ได้แต่ต้องเอาทีมชาติมาเล่นก่อนที่คุณจะพิมพ์บนแป้นพิมพ์หาข้อมูลของคุณก่อนเช่นเดียวกันกับชาวเวียดนามท่านนี้นะคะที่ได้มาเสริมต่ออีกว่ารู้ไหมใครคือพรพันธ์ ชัชชุออน อัชราพร พิมพิชยา ทัดดาว เวียดนามคว้าแชมป์เป็นสโมสรอันดับหนึ่งของเอเชียส่วนของไทยมีน้องทีมชาติในทีมไม่กี่คนและในซีเกมไทยปล่อยให้ผู้เล่นชุดนั้นฝึกซ้อมอยู่ที่ไทยและไทยอยู่อันดับที่สิบห้าของโลกตราบใดที่เวียดนามเอาชนะวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกได้ก็คงไล่เลี่ยกับไทยผู้ที่รักชาติที่สนับสนุนผู้เล่นเวียดนามของเราเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเล็กน้อยรางวัล เอ วี ซี ของสโมสรล่าสุดสโมสรญี่ปุ่นบางสโมสรยังไม่เปิดตัวทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะตัวหลักขึ้นไปฝึกซ้อมในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่านี่ขนาดว่ายังไม่ใช่ชุด full team เลยนะและยังออมมือปล่อยให้คู่ต่อสู้ทำคะแนนได้ง่ายๆอีกต่างหากชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะถึงฉันจะรักทีมเวียดนามพอๆกับทันทุยแต่ดูไทยเล่นวันนี้ฉันคิดว่าเวียดนามจะได้แค่เหรียญเงินเหมือนเดิมความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาได้มากล่าวสั้นๆว่าอินโดนีเซียเล่นผิดพลาดเองตลอดโดยภาพรวมแล้วเล่นได้แย่มากความคิดเห็นต่อมาค่ะทีมไทยเล่นแบบนี้เจอเวียดนามเหนื่อยแน่ไทยเล่นไม่ดีเลยต่อมานะคะฉันหลงรักบีมพิมพิชยามากขึ้นเรื่อยๆความคิดเห็นต่อมาค่ะทีมไทยมีนักกีฬาที่ตบหนักอยู่หลายคนเลยในขณะที่เวียดนามมีแค่นูกวินเท่านั้นที่เล่นได้อย่างมั่นใจและคงเส้นคงวาส่วนซีทีเกมรับไม่เสถียรภาพมากนักชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะพิมพิชยากระโดดตบสูงถึง สามจุดหนึ่งศูนย์ เมตรกระโดดบล็อกได้ สามจุดศูนย์สาม เมตรขณะที่ความสูงแค่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรเท่านั้น ต่อมาค่ะเช็ครายชื่อวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามแล้วเวียดนามเป็นแชมป์ในการแข่งขันสโมสรเอเชียที่เวียดนามมีผู้เล่นทีมชาติที่เข้าชิงก็พอเข้าใจแต่ทำไมประเทศที่มีประชากรถึงหนึ่งร้อยล้านคนไม่มีตัวแทนสโมสรที่จะมาเล่นเลยหรอและความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวเอาไว้ว่าการเซตบอลของโสรยายังไม่ดีเท่ากับพรพันธ์แต่เนื่องจากทีมไทยมีประสบการณ์สูงจึงทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับมันได้ดี ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลที่แอดได้นำมาฝากกัน รวมไปถึงความคิดเห็นจากทางเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามด้วย ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe หรือสนับสนุนแอดด้วยการกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และหากคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ